ตอนนี้นะครับเริ่มมีการพูดถึงโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์ของโทนี่ โครสแล้วเฮ้ยมันจะถึงขั้นนั้นไหมนะครับเดี๋ยวเดอะนัทเล่าให้ฟังนะครับปกติโทนี่ โครสเนี่ยแกแทบไม่เคยมาเฉียวกับรางวัลบัลลงดอร์เลยด้วยสไตล์การเล่นด้วยตำแหน่งที่แกเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวคุมจังหวะเกมไม่ได้หวือหวามีแอสซิสต์กระจุยกระจายไม่ได้มีการทำประตูที่ถล่มทลายนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับเขามีโอกาสแล้วนะครับก็ต้องบอกกันก่อนนะครับบัลลงดอร์เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับในการโหวตนะฮะก็จะวัดกันแค่จบฤดูกาลเท่านั้นไม่ใช่แบบข้ามอ่าไม่ใช่แบบนับตามปีปฏิทินแบบเมื่อก่อนนะครับก็คือจะนับแค่ฤดูกาลเท่านั้นอย่างเช่นในซีซั่นนี้ก็จะตัดจบกันที่อ่ายูโรแล้วก็ฟุตบอลโกปาอเมริกาอ่าก็จะตัดจบที่ตรงนี้คือเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ตัดจบที่ตรงนี้โดยตัวเต็งนะครับในตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดนะครับและคนก็คือวินิซิอุสจากเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าที่น่าตกใจนะฮะในช่วงหลังก็คือว่าจู่ๆครับหลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยโทนี่ โครสที่ไม่เคยมีข่าวอะไรเอี่ยวกับรางวัลบัลลงดอร์มาก่อนนะครับตลอดอาชีพนี้เต็มที่ดีที่สุดคือได้อันดับเก้าตอนเมื่อปี สองพันสิบสี่ จู่ๆนะครับขึ้นมาเป็นเต็งสามหลังจากที่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆโทนี่ โครสกลายเป็นตัวเต็งได้นะครับทีนี้มองเกณฑ์การรับรางวัลบัลลงดอร์ก่อนก่อนที่จะไปมองสาเหตุตรงนั้นนะครับเกณฑ์รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยนะครับจะมีเกณฑ์อยู่ สาม พี ด้วยกันนะครับก็คือ prize performance และก็ personality prize นะครับก็คือรางวัลนะครับรางวัลก็คือในปีนั้นเนี่ยคุณประสบความสำเร็จอะไรบ้างได้แชมป์อะไรได้รางวัลส่วนตัวในลีกประเทศของคุณหรือในรายการที่คุณลงเล่นคุณได้รางวัลอะไรมาบ้างนะครับอย่างที่สองนะครับคือ performance ก็คือผลงานฟอร์มการเล่นของคุณนั่นแหละและสุดท้ายคือ personality ก็คือเรื่องของการวางตัวเออคุณวางตัวดีไหมคุณสร้างเรื่องเสื่อมเสียไหมซึ่งถ้าไม่ใช่แบบว่าถึงขั้นไปเข้าคุกเข้าตารางอะไรไปโดบยาไปโดนแบนอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้วไม่ค่อยมีใครทำอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับทีนี้ไปดูกันทีละข้อนะครับว่าโครสผ่านเกณฑ์อะไรบ้างอ่าอย่างแรกเรื่องความสำเร็จโอ้นี้ไม่ต้องห่วงครับลาลิก้าเออยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเออโครสได้ครับ ฟอร์มการเล่น ฟอร์มการเล่นของโทนี่ โครสเนี่ยมันก็มาตรฐานอยู่แล้วมาตรฐานสูงอยู่แล้วก็เล่นที่ได้ดีเล่นได้ยอดเล่นได้ยอดเยี่ยมในหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นก็ก็ถือว่าผ่าน personality การวางตัวโอเคกับปากแจ๋วปากแซบในโลกโซเชียลแต่ว่าก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นไม่ได้ส่งผลที่จะทำให้ภาพลักษณ์แกแย่ นะครับทีนี้ โครสก็เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมปีนี้ ถึงกลายมาเป็นตัวเต็งได้ผมอยากจะเสนอที่ไม่ใช่ สาม พี ฮะแต่อันต่อมาผมว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากก็คือ story ครับ story ของโทนี่ โครสเนี่ยมันน่าสนใจมากก็คือ story ในปีนี้นะครับของโครสคือปีสุดท้ายหรือจะที่ศัพท์ยอดนิยมที่เขาชอบเรียกกันคือ The Last Dance คือปีสุดท้ายของโทนี่ โครสในอาชีพใน การเล่นระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติก็คือจบยูโรครั้งนี้เขาจะ retire เขาจบฤดูกาลนะครับเขาจบฉากสุดท้ายของเขากับเรอัลมาดริดด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้าและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และก็ทัวร์นาเมนต์ยูโรครั้งนี้ มันก็คือรายการสุดท้ายในอาชีพของโทนี่ โครส มันได้เรื่อง story และรู้หรือไม่นะครับว่าตั้งแต่ที่โทนี่ โครสเนี่ยประกาศเลิกเล่นล่วงหน้านะครับทางร้านผู้ที่ถูกกฎหมายของต่างประเทศเนี่ยเขาก็หั่นราคาโทนี่ โครสเนี่ยในเรื่องของรางวัลเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาหั่นยับเลยเนี่ยนะครับตอนที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และลองคิดดูครับว่า story ของโทนี่ โครสมันจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนถ้าเกิดว่าเขาสามารถพาเยอรมันเป็นแชมป์ยูโรในบ้านของตัวเองซึ่งเป็นแชมป์เดียวที่โครสยังไม่ได้ในอาชีพ มันเป็น story ที่สมบูรณ์มากและก็บัลลงดอร์ครับชอบ story แบบนี้ คนมี story มักจะได้เปรียบ ไม่ใช่บอกว่า แต่ละคนไม่เก่งนะที่ได้บัลลงดอร์แต่ว่าบางทีมันก็ต้องมี story กันบ้างนะครับเพื่อความน่าสนใจการถูกพูดถึงนะครับ story มีผลกับรางวัลบัลลงดอร์ไหมผมการันตีเลยว่ามันมีครับแล้วมันก็ไม่ใช่มีแค่ครั้งเดียวมันมีมาแล้วหลายครั้งด้วยย้อนไปอย่างอ่ะเร็วๆนี้เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลโนเมสซี่ที่ได้รางวัลบัลลงดอร์ถามว่าปีนั้นเมสซี่คู่ควรไหมให้ให้ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีข้อกังขาอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ส่งให้เลโนเมสซี่เนี่ยได้บัลลงดอร์ปีนั้นแบบเต็มๆเลยเนี่ยคือนอกจากฟอร์มการเล่นของเขาก็คือแชมป์เมเจอร์แรกในนามทีมชาติก็คือโกปาอเมริกา อ่าเมสซี่ได้โกปาอเมริกาปีนั้นก็เลยทำให้คะแนนเขาเนี่ย พุ่งพรวดเลยแล้วก็ชนะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไปเชื่อว่าปีนั้นถ้าเมสซี่ไม่มีโกปาอเมริกาแชมป์แรกในอาชีพเนี่ยเลวันดอฟสกี้น่าจะเป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ หรือว่าย้อนไปในปี สองพันสอง อันนี้ชัดนะฮะ โรนัลโด อาร์ ไนน์ ได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนั้นทั้งที่เจ็บมาแทบทั้งปีเล่นในลีกสิบกว่านัดเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่ามาระเบิดฟอร์มในบอลโลก story ก็คือเจ็บหนักแต่กลับมาแกร่งเขาเจ็บหนักมากๆนะครับ เจ็บหนักพักเป็นปีแต่กลับมายิ่งใหญ่พาบราซิลเป็นแชมป์บอลโลกคว้าดาวซันโวเก่งขนาดนี้ story ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นเยอะกวาดทุกรางวัลหนึ่งและหนึ่งในนั้นคือบัลลงดอร์ ถ้าจะเอาให้ชัดกว่านี้อีกเนี่ยเปาโล รอสซี่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เพิ่งพ้นโทษแบนมา โทษแบนจากคดีล็อกผลเขากลับมาซึ่งจริงๆเนี่ยจะไม่ติดทีมชาติอิตาลีด้วยถ้าตามหลักนะเพราะแกแทบไม่ได้ลงเล่นเลยแต่เอนโซแบสซอตโค้ชทีมชาติอิตาลีเนี่ยเอาไปแล้วรอสซี่เนี่ยยิงประตูยิงแล้วยิงอีกเป็นดาวซันโวบอลโลกคราวนั้นและพาอิตาลีเป็นแชมป์โลกแบบหักปากกาเซียน รอสซี่ได้รางวัลบัลลงดอร์นี่คือผลนี่คือพลังของ story ถ้า story มันแข็งและคุณเจ๋งพอในปีนั้นบัลลงดอร์ก็เป็นของคุณได้ทีนี้ครับกลับมาที่โทนี่ โครสคุณคิดว่า story เขาแข็งพอไหมล่ะที่จะได้บัลลงดอร์แต่ว่าทั้งเหนือทั้งปวงนะ เหนือสิ่งเหนือเหนือสิ่งอื่นใด เขาต้องทำเขาต้องพาเยอรมันเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรให้ได้แล้ว story ของเขาเนี่ยจะสวยงามและถ้าหากว่าผลงานของอังกฤษที่มีจูดเบลลิงแฮม บราซิลที่มีวินิซิอุสเนี่ย เป็นใจ บวกกับการคว้าแชมป์ยูโรของโทนี่ โครส ฉะนั้นบัลลงดอร์ส่งท้ายอาชีพ ไม่ใช่เรื่องที่เกินเลย ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นั่นแหละครับ โอกาสคว้าบัลลงดอร์ของโทนี่ โครส สรุปว่ามีโอกาสไหม ถ้าคว้าแชมป์ยูโรได้ มีครับ ยิ่งถ้าเกิดผลการแข่งขันของพวกคู่แข่งเนี่ยเป็นใจด้วย และคุณล่ะครับ คิดว่าโทนี่ โครสปีนี้ถึงบัลลงดอร์ไหม คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ